คุณปอนด์เป็นพ่อค้าขายเสื้อมือสองในตลาดนัดวันหยุด เขามีรสนิยมการเลือกของดีและตาดี มักหาเสื้อผ้าวินเทจคุณภาพดี จากแหล่งต่างๆมาขาย แต่รายได้ไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ และจำนวนคนมาตลาด วันหนึ่งลูกค้าประจำแนะนำให้เขาลองขายออนไลน์ด้วย เขาจึงเริ่มถ่ายรูปสินค้า และลงขายในโซเชียลมีเดีย แต่ไม่ค่อยมีคนสนใจ เพราะมีร้านขายเสื้อผ้ามือสองออนไลน์มากมาย เขาจึงลองเปลี่ยนวิธีนำเสนอ แทนที่จะถ่ายแค่รูปสินค้า เขาเริ่มเล่าเรื่องราวของแต่ละชิ้น ประวัติของแบรนด์ ยุคสมัยที่ผลิต และวิธีการ mix and match เขาสร้างคาแรคเตอร์ให้ร้านในชื่อ Vintage Story ที่ไม่ได้ขายแค่เสื้อผ้า แต่ขายเรื่องราวและสไตล์ คอนเทนต์ของเขาเริ่มได้รับความนิยม มีลูกค้าติดตามและรอชมสินค้าใหม่ในทุกสัปดาห์ เขายังจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปสอนการเลือกเสื้อผ้าวินเทจและการดูแลรักษา สร้างชุมชนของคนรักเสื้อผ้าวินเทจ ธุรกิจเติบโตเขาสามารถเปิดร้านเล็กๆ ในห้างสรรพสินค้า ที่เน้นกลุ่มเป้าหมายคนรักแฟชั่น และยังรับเป็นสไตลิสต์ให้กับนิตยสารและงานถ่ายแบบ ผมไม่เคยคิดว่าการขายเสื้อผ้ามือสองในตลาดนัด จะพัฒนามาถึงจุดนี้ได้ สิ่งที่ทำให้ผมแตกต่างไม่ใช่สินค้า แต่เป็นวิธีการนำเสนอ และความรู้เฉพาะทางที่ผมสั่งสมมา แม้จะขายสินค้าประเภทเดียวกับคนอื่น แต่การสร้างเรื่องราว และประสบการณ์ที่แตกต่าง จะช่วยให้ธุรกิจโดดเด่น และดึงดูดลูกค้าเฉพาะกลุ่มได้ ไม่มีอาชีพไหนที่ต่ำต้อยในตัวมัน แต่วิธีที่เราทำและมุมมองที่เรามีต่ออาชีพนั้นต่างหากที่กำหนดขีดความจำกัดของความสำเร็จของเรา